สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีจับคอร์ด D minor เซเว่น กันนะครับ สำหรับคอร์ด D minor เซเว่น เราใช้อยู่สองเฟสนะครับ ก็คือเฟสที่หนึ่งแล้วก็เฟสที่สองนะครับ เริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราใช้นิ้วชี้นะครับ ทาบลงบนเฟสที่หนึ่ง โดยการกดสายที่หนึ่งและสายที่สองพร้อมกันนะครับ แล้วก็เราก็ใช้นิ้ว นิ้วกลางนะครับ กดลงบนสายที่สาม อย่างนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นิ้วชี้ทาบบนลงสายที่หนึ่งและสายที่สองบนเฟสที่หนึ่ง แล้วเราก็ใช้นิ้วชี้นะครับ กดลงบนสายที่สามเฟสที่สองครับ
อีนี่เมียแรกแม่นบ่
อีกวิธีหนึ่งนะครับ เหมือนกันครับ เราใช้นิ้วชี้ทาบทั้งสองสาย ก็คือสายที่หนึ่งสายที่สอง แล้วเราก็ใช้นิ้วนางครับ กดลงบนสายที่สาม เฟสที่สองอย่างนี้ครับ ทั้งสองวิธีก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ สำหรับคอร์ด D minor ก็ D minor เซเว่น ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ